เราได้ห้า หก เจ็ดแล้วนะครับผลออกก็จะเป็นสาม เก้า ห้านะครับก็มา เก้าห้าตรงๆเลยนะครับแล้วในงวดล่าสุด สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับคลิปนี้ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับซึ่ง ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับสมาชิกก็ถามกันเข้ามาต่อว่าเอ๊ะนะครับมันได้เลขนี้นะครับเป็นหลักหน่วยบนแล้วนะครับมันจะพอจะมี สูตรแบบนี้แหละนะครับพอจะมีนะครับจับแบบไหนได้บ้างที่มันจะมานะครับในสองตัวบนนะครับซึ่งมันก็มานะครับซึ่งหน่วยนะครับหน่วยบนมาหกงวดติดเนาะนะครับอ่าไม่ใช่มาหน่วยบนมาหกปีติดอ่านะครับยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับในหกปีนะครับส่วนในหลักสิบเนี่ยนะครับมาห้าปีติดนะครับเนาะซึ่งตัวเจาะนะครับมาห้าปีติดนะครับก็หลุดไปเพียงปีเดียวเองนะครับก็มาดูกันนะครับว่าสูตรเนี้ยนะครับมันจะไปต่อยังไงนะครับว่าจะดูยังไงนะครับถึง ได้นะครับถึงเข้ามานะครับห้าปีติดนะครับตัวเจาะสองตัวบนนะครับสองตัวบนตรงๆเลยนะครับไม่ต้องไปกลับนะครับหวังว่าสูตรแบบนี้นะครับจะมาต่อนะครับจะเข้ามาอีกนะครับเพราะว่าสูตรนี้นะครับเจอโดยบังเอิญนะครับเนาะเจอโดยบังเอิญนะครับก็มันไปสะดุดตาตรงที่ ผมผมไปทำสูตรในสูตรที่เป็นแพะลิงไก่หมาหมูเนาะซึ่งเป็นปีนักษัตรนะครับเพราะว่าในสูตรนั้นมันก็เข้าเหมือนกันนะครับผมก็เลยไปเห็นเอ๊ะนะครับในงวดปีใหม่เนี่ยนะครับมัน ก็คือมันเลขเนี้ยมันจะมาในงวดของ นะครับในงวดสิ้นปีมันจะมาในงวดของปีใหม่นะครับเลขนี้นะครับจะเป็นเลขไหนสองตัวตรงๆนะครับบนเท่านั้นนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ไปรับชมสูตรกันได้เลยนะครับผม นะครับก็คือง่ายๆเลยครับในหลักหน่วยนะครับเนี่ย หาวันที่สิบเจ็ดแล้วก็ต้องเอาวันที่สามสิบงวดก่อนหน้านี้นะครับก็ดูในหลักร้อยนี่แหละเพิ่มแต้มลดแต้มไปเนี่ย ก็มามามาทุกปีแล้วในปีล่าสุดเนี่ย ให้ไปก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งแล้วนะครับ มันจะมีตัวไหนพอจะจับได้อีกไหมนะครับ ก็คือจะดูนะครับดูในตัวนี้นะครับซึ่งมันจะเราจะเพิ่มแต้มนะครับ เพิ่มแต้มนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อสูตรนี้มันจะมานะครับแต่สูตรนี้นะครับเข้ามานะครับ ห้าปีติดนะครับอาจจะไม่ได้หกปีเหมือนในสูตรแบบเนี้ยนะครับเนี่ย ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยนะครับถ้ายังไม่รู้ว่าจะเอาสูตรไหนดีไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนดีนะครับก็ไปติดตามนะครับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับซึ่งก็เข้ามานะครับสี่งวดติดแล้วนะครับเน้นๆในห้าคู่นะครับในงวดที่แล้วเข้าตรงๆไปหกแปดนะครับก็ถูกกันเยอะนะครับถูกกันเยอะงวดนี้ก็ขอให้ถูกกันอีกเหมือนเดิมนะครับปีใหม่ก็ขอให้งวดนี้นะครับขอให้ถูกนะครับใครที่ไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับใครที่เคยถูกเรื่อยๆถูกบ่อยๆก็ขอให้ถูกเยอะกว่าในงวดที่แล้วนะครับเนาะสาธุนะครับเนาะอ่ะใครที่โชคดีแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีไปทำบุญทำทานด้วยนะครับผมเชื่อว่าเราเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะได้เป็นนะครับผู้รับที่ดี ก็เราได้ตัว หน่วยบนแล้วนะครับตัวในสิบบนเนี่ยเราจะดูในตัวนี้นะครับ นี่เลยครับดูในหลักแสนนะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือผลนะครับ เพราะว่าในงวดนี้ไม่เข้านะครับเนี่ย ในปีห้าเก้าไม่เข้ามาเข้าในปีหกศูนย์ นะครับก็คือเราจะนำหลักแสนนี่แหละนะครับ เพิ่มแต้มนะครับ หลักแสนของใน ผลในงวดนี้นะครับ ก็คือวันที่สามสิบนะครับผลวันที่สามสิบในปีห้าเก้านะครับผลในงวดนี้นี่ เราจะเอาหลักแสนของปีห้าเก้าเนี่ยวันที่สามสิบเนี่ยเพิ่มแต้มนะครับก็จะเป็นสาม เอาตรงไหนดี ตรงนี้เนาะนี่ครับ ก็จะเป็นสาม สี่ห้าเนี่ย เราก็จะมาจับกับในตัวเด่นที่เราได้หน่วยบนไปเนี่ยเห็นไหมครับ มาไหมครับ ก็มาห้าเนี่ยมาห้าเจ็ดเนี่ยตรงๆเลยนะครับ แล้วมาในปีหก หนึ่งเนี่ย ก็เหมือนเดิมแล้วเราจะเอาผลในปีหกศูนย์เนี่ยนะครับในวันที่สามสิบก็คือเก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเลขนะครับ แล้วก็นี่แหละนำหลักแสนเนี่ยเพิ่มแต้มนะครับก็เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอ่านะครับเพิ่มไปประมาณนี้เนาะสักสี่ตัวนะครับ อ่ะเพื่อความชัวร์นะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ย ก็ผลในงวดนั้นนะครับ หน่วยเราได้สามแล้วเนาะเนี่ยเราได้สองมาจากตรงนี้ ตรงๆสิครับ นะนะครับ เรามาดูในปีหกสองนะครับจะมาไหมนะครับก็คือเอาวันที่สามสิบนี่แหละนะครับในปีหกหนึ่งเนี่ยผลในงวดนี้เอาหลักแสนนี่แหละนะครับ ก็จะเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นี่แหละนะครับจะมาในหลักสิบ พอผลในงวดถัดมาออกศูนย์ นะครับเจ็ด เก้าแล้วก็ล่างหก ห้านี่ก็มานะครับเราได้เก้าจากในสูตรนี้แล้วนะครับ แล้วก็นี่แหละเห็นไหมครับได้เจ็ด ก็มาตรงๆเนี่ย สามปีนะครับสามปีติดแล้วนะครับที่มาในเลขนี้นะครับเผื่อท่านไหนเข้ามาดูใหม่นะครับไอ้เลขนี้มาจากไหนก็คือมาจากนี่แหละหลักร้อยเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเนี่ย จากห้าก็เป็นห้า สี่ ห้า หกเนี่ยจากหกก็เป็นห้า หก เจ็ดเนี่ยเพิ่มแต้มลดแต้มหลักร้อยเนาะ ต่อมานะครับในปีหกสามเราก็จะเอาผลในปีหกสองวันที่สามสิบธันวาคมนะหลักแสนนี่แหละเพิ่มแต้มนะครับ จากห้าก็จะเป็นห้า หก เจ็ดเนี่ย ห้า หก เจ็ด ในหลักสิบอ่าเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเป็นแปดนี่เพื่อความชัวร์นะครับ เราได้สี่มาแล้ว เจ็ดจากตัวนี้นะ มาเจ็ดสี่ตรงๆนะครับ แล้วมาในปีหกสี่นะครับเราก็ต้องเอาผลวันที่สามสิบธันวาคมปีหกสามก็คือแปดศูนย์สามหกสองแปดเนี่ย นะครับโดยที่นำในหลักแสน เพิ่มแต้มขึ้นไปสักสี่แต้มนะครับเพิ่มไปนะครับก็จะเป็นแปด เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย แสดงว่าจะเป็นในหลักสิบนะครับหลักหน่วยเราได้ห้า หก เจ็ดแล้วนะครับผลออกก็จะเป็นสาม เก้า ห้านะครับก็มา เก้าห้าตรงๆเลยนะครับแล้วในงวดล่าสุด เป็นแปดเหมือนเดิมนะครับคล้ายกันกับในงวดนี้เลยนะครับเนาะ ปีก่อนก็แปดปีนี้ก็แปดนะครับ ก็จะเป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย จะเป็นในหลักสิบ นะจับคู่ให้เลยนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็อาจจะหลายชุดนะครับก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะครับจับทั้งหมดก็คงไม่ไหวนะครับเนาะ แปดก็จะเป็นในแปดเก้า เก้าเก้า อืมรู้สึกว่าจะเกินหรือเปล่า อ๋อถูกแล้วนะครับศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งเก้า ก็จะเป็นแปดศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ แล้วก็จะเป็นแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่แหละนะครับชุดบนนะครับชุดบน ก็ไม่รู้ว่าจะมาตรงๆหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นในตัวกลับรู้สึกว่ามันจะคล้ายกันในสูตรในบนก่อนหน้านี้ที่ผมลงให้ไปนะครับมันจะมีตัวที่มันชนกันอยู่นะครับเนาะนี่แหละครับ ก็ ขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในเลขนี้นะครับในชุดบนแต่ที่แน่ๆนะครับเก้า ศูนย์หนึ่งนะครับเนี่ย หกปีติดยังไม่หลุดเลยนะครับแต่ถ้าสองตัวนะครับสองตัวก็ห้าปีติดนะครับซึ่ง นั่นหลุดในปีห้าเก้าเนาะเนี่ยก็เพิ่มในศูนย์นะครับก็เป็นศูนย์หนึ่งสองนะครับ เนี่ยเพิ่มลองดูในงวดนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ได้หนึ่ง สอง สามก็คือก็มานะครับแต่เป็นในคู่โต๊ดเนาะเนี่ยครับสามมันไปในหลักร้อยนะครับเนี่ย ถ้าจะมาก็เป็นคู่โต๊ดนะครับอันนี้ถ้าจะหลุดนะครับ ก็อาจจะหลุดคู่โต๊ดก็ได้นะครับเนาะก็แต่ที่แน่ๆนะครับเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องมาในหลักหน่วยแน่นอนนะครับซึ่งน่าจะมานะครับเพราะว่ามันเลขมาแบบนี้แล้วนะครับเนาะทางกองสลากเข้าใจดีนะครับนี่แหละเลขนี้แหละนะครับจะเป็นในหน่วยบนก็นำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในสูตรนี้จะเป็นในหน่วยบนนะครับหกปีติดยังไม่หลุดเลยนะครับก็ ขอให้เป็นที่ปีที่เจ็ดปีติดแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้นะครับขอให้เป็นเข้าในเจ็ดปีหรือว่าสูตรนี้นะครับอาจจะเป็นล่างก็ได้นะครับอาจจะเป็นหน่วยล่างก็ได้ที่นะครับที่มานะครับในเลขนี้นะครับก็ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกหวยนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกหวยนะครับเนาะก็จะมีคนที่โชคดีไม่โชคดีนะครับปะปนกันไปยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับที่ดูช่องเนี้ยนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับรับทรัพย์ปีใหม่นี้ในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับผิดพลาดประการใดหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ